สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ากำลังมองหาตลับหมึกปรินเตอร์ที่ช่วยประหยัดต้นทุนได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ทางร้านนะคะจะมาแนะนำตลับหมึกรุ่นนี้เลยค่ะ P สองสองห้า นะคะ รุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถใช้ได้กับเครื่องปริ้น Fuji Xerox นะคะ คุณลูกค้า หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ใช้ได้หลายรุ่นเลยนะคะสำหรับตลับหมึกตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น Fuji Xerox P สองสองห้า ค่ะคุณลูกค้า หรือจะเป็น P สองหกห้า ก็ใช้ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น Fuji Xerox M สองหกห้า ก็ใช้กับตลับหมึกรุ่น P สองสองห้า ได้ค่ะคุณลูกค้า ทางร้านของเรานะคะ คุณลูกค้ามีทั้งราคาขายส่งและราคาขายปลีก หากว่าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจสั่งซื้อจำนวนมากๆนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า สี่ หรือจะแอดไลน์ของทางร้านค้าได้ค่ะ at sign N U M B E R เลขหนึ่ง T O N E R ทางร้านของเรานะคะ มีสต็อกสินค้าพร้อมส่งจำนวนมาก หากว่าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจสั่งซื้อจำนวนมากๆนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาหาทางร้านค้าได้โดยตรงเลยนะคะ ทางร้านของเรานะคะ คุณลูกค้ามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาให้ข้อมูลคุณลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ อย่าลืมมาสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะ